เสี่ยงอันตรายแล้วครับ ให้เป็นบอลออกหลังนะครับ เอาบอลทุ่มนะครับ เอาละครับมาดูกันครับ12 ปีทุ่มเข้าไปเพื่อนโดนมงออกมา ดอกบัวสายฟ้าโอ้โหผู้เล่นสูงยาวเข่าดีครับแต่ไม่ตีเข่าวันนี้ยิงครับว่ายังไงประตูโอ้เซฟสุดๆเลยครับโอ้โหมากันยาวพี่โอกาสยิงโอ้โห เซฟสองลูกครับประตูของทางด้าน UMT ประมาทไม่ได้เลยครับเกมลุกของทางด้านดอกบัวสายฟ้า เอาละครับ UMT จะได้พกแต่ว่าโดนสกัดออกมา ล็อกไปที่ริมเส้นเปิดยังครับล็อกหนึ่งหาบอลอยู่ บอลออกไป UMT ได้ถูก เยี่ยมครับการทุ่มบอลต้องไม่ยกเท้าไม่กระโดดครับนั่นแหละครับถูกต้อง ออกตัวสายพลับหมายเลข 10ส่งมาให้เพื่อนจากวันนี้ตัดขึ้นไปแถวสองล็อกหนึ่งจังหวะยิงไกลโอ้โห เอาละครับUMT